Thailand!
แอนโทเนียเข้ารอบ 10 คน Miss Universe 2023 แล้ว แฟนนางงามใจฟูกรี๊ดสนั่นฮอลล์เริ่มต้นแล้วคนไทยส่งแรงใจเชียร์แอนโทเนีย สุดเฮดังเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้าย Miss Universe 2023 เริ่มต้นขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 ครั้งที่ 72 ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์โดยมีการจัดขึ้นในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ซึ่งแฟนนางงามได้ยลโฉมรอบชุดว่ายน้ำ ชุดประจำชาติ และ preliminary ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวแทนสาวไทยที่คนไทยต่างเทใจเชียร์แบบหมดหน้าตักอย่าง Miss Universe Thailand นั่นก็คือแอนโทเนีย โพซิ้วลูกครึ่งชาวไทยเชื้อสายเดนมาร์กได้แนะนำตัวอย่างมั่นใจ จนได้รับเสียงเชียร์กันอย่างล้นหลาม โดยการประกวดดังกล่าว จะมีการคัดสาวงามจาก 84 ประเทศ เข้าสู่รอบ 20 คน โดยเป็น 19 สาวงามที่ได้รับคัดเลือกรวมถึงหนึ่งสาวที่ได้รับเสียงโหวตสูงสุด นั่นก็คือแอนโทเนีย ก็ไม่ได้ทำให้คนไทยผิดหวัง สามารถเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีหลายที่จัดการถ่ายทอดสด และส่งกำลังใจให้แอนโทเนียกันอย่างมากมายแอดมินรวบรวมคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ในการ react ของแฟนนางงามที่ต่างเทใจเชียร์แอนโทเนียในครั้งนี้อีกด้วยฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ